สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะ ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายที่ Ford พระประแดงนะคะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะสำหรับวันนี้รุ่นที่เก่งพาพี่ๆมาชมนะคะ เป็น Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูรุ่น XLT ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกด้วยกันนะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเอง เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าวันนี้ชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยขนาดไหน แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ ที่พามาชมจะเป็นในส่วนของด้านบนนะคะ บนฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนั่นเอง ในส่วนของสีสกู๊ปนะคะ วันนี้ก็ดุดุเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีนะคะ สีเดียวกับตัวรถ สีดำเงานั่นเอง ในส่วนของสัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นรูปมาเอ่อรูปแรดนั่นเองเออรูปวัวกระทิงขอโทษค่ะ ในส่วนของสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ มีให้พี่ๆเลือกด้วยกันนะคะ ก็มีอยู่ สาม แบบค่ะ มีวัวกระทิงนะคะ รูปแรดแล้วก็รูปม้ามัสแตงนั่นเองในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าสวยๆ ตรงนี้ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกใส่นะคะ เป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ พร้อมกับตัวอักษรค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ในส่วนของตัวอักษรลูกค้าให้สีนะคะ เป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงสวยงามมากๆเลย พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดแสงสีขาวค่ะ แล้วก็สำหรับชุดแต่งชุดนี้ค่ะ เขามีไฟหรี่นะคะ ตัว C แสงสีขาวแบบนี้เลยนะคะ และมีแผ่นอะคริลิกนะคะ ด้านหลังสีดำเงา ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ วันนี้ก็เป็นสีทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเนาะ เป็นสีดำเงา พร้อมกับทำชายกันชนค่ะ เป็นสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ มีไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น XLT ในส่วนของไฟหน้าค่ะ อัปเกรดไฟหน้าเต็มระบบเลยมัสแตงสามคลีบค่ะ วงแหวนนะคะ ทรงกลมในส่วนของลูกแก้วสามารถเลือกได้ว่าต้องการเป็นสีแดงหรือสีฟ้านั่นเอง แล้วก็ใส่ตัวไฟ Daytime Running Light พร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะคะ ให้สีครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถสวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ซุ้มล้อค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะดำเงานะคะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งด้านหน้านั่นเองในส่วนของล้อกันบ้างค่ะล้อแม็กวันนี้ลูกค้าเลือกแม็กขนาดสิบหกนิ้วแม็กที่ลูกค้าเลือกค่ะเป็นแม็กซุดนะคะเอ่อเป็นปีกาซัสนะคะจับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ไปต่อกันด้านข้างตัวรถค่ะในส่วนของตัวครอบแก้มก็เหมือนกันนะคะเดิมๆแล้วรุ่นนี้เขาเป็นโครเมียมเนอะวันนี้เราก็เนรมิตนะคะทุกจุดนะคะให้ดุเท่แบบนี้เลยก็คือเป็นสีดำเงาทั้งคันรถแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบารองมือเปิดก็เช่นกันค่ะเป็นสีดำเงานะคะวันนี้ทำการครอบเข้าไปนะคะ กันศาสตร์ค่ะเป็นกันศาสตร์แท้นะคะของทางฟอร์ดค่ะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันค่ะวันนี้ก็ให้สีเป็นสีดำเงานั่นเอง ในส่วนของ roll bar ค่ะ roll bar เหล็กนะคะวันนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็กค่ะของ Outlander นะคะตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตนะคะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะสีดำเงาเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟรวมถึงใส่ตัวครอบฝาท้ายกระบะเข้าไปด้วยค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกสีนะคะในส่วนของตัวครอบนะคะแผ่นตัวครอบฝาท้ายเนี่ยเลือกเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถตัวอักษรก็เช่นกันค่ะเป็นสีดำเงาและตัดขอบตัวอักษรด้วยสีแดงในส่วนของกันชนท้ายบ้างค่ะวันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander ทรงสปอร์ตนะคะมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะแล้วก็ไฟถอย แอล อี ดี พร้อมกับบอลลากด้วยนะคะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะสี่จุดที่มาจากโรงงานนะคะยังคงใช้งานได้ปกตินะคะตอนนี้เก่งทดสอบแล้วแล้วก็สำหรับเบาะค่ะภายในรุ่นนี้เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะและจอกลางนะคะเป็นจอขนาดแปดนิ้วมาพร้อมกับตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าให้ด้วยค่ะเมื่อเกิดอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ชุดแต่งรอบคันในวันนี้หวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะฝากเข้าไปรับชมติดตามผลงานของเก่งกี้เพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel ค่ะและทางเพจ Facebook โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะและยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ให้อยู่นะคะสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะสอบถามเงื่อนไขต่างๆก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะยังไงวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย